ราตรีนี้ คุณพร้อมจะฟังเสียงกระซิบจากความมืดมิดแล้วหรือยัง เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เกิดขึ้นในหมู่บ้านจัดสรรที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่เบื้องลึกกลับซ่อนความสยองขวัญที่ยากจะลืมเลือน คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีสายตาจ้องมองคุณอยู่ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากห้องใต้ดินของบ้านหลังหนึ่ง ในหมู่บ้านจัดสรรแสนสุข ที่ใครๆต่างก็คิดว่าปลอดภัย ห้องใต้ดินนั้นถูกปิดตายมานาน จนกระทั่งครอบครัวใหม่ย้ายเข้ามา พวกเขาไม่รู้เลยว่า ใต้ผืนปูนนั้นมีวิญญาณร้ายที่รอคอยการกลับมา เด็กชายคนหนึ่งในครอบครัวนั้นชื่อว่าน้องดิน เขามักจะฝันร้ายถึงหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ยืนร้องไห้อยู่ในห้องใต้ดิน จนกระทั่งคืนหนึ่ง น้องดินตัดสินใจแอบลงไปในห้องใต้ดิน สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แค่ห้องเก็บของเก่าๆ แต่เป็นภาพหลอนที่หญิงสาวคนนั้นกำลังถูกทำร้าย เธอร้องขอความช่วยเหลือด้วยเสียงที่แหบแห้ง จนน้องดินกรีดร้องออกมา หลังจากนั้นสิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไฟดับเอง ผ้าม่านแกว่งไกวและเสียงกระซิบที่ข้างหู ฉันกลับมาแล้ว ครอบครัวนั้นเริ่มหวาดกลัว พวกเขาพยายามจะหนี แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างยึดพวกเขาไว้ในบ้านหลังนั้น ราวกับว่าวิญญาณร้ายต้องการพวกเขา จุดเปลี่ยนของเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อแม่ของน้องดิน พบสมุดบันทึกเก่าๆในห้องใต้ดิน มันเป็นบันทึกของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมในบ้านหลังนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน เธอถูกขังไว้ในห้องใต้ดินและปล่อยให้อดตาย ความแค้นของฉันจะไม่มีวันจางหาย นี่คือคำสุดท้ายที่เธอเขียน คุณคิดว่าครอบครัวนั้นจะรอดพ้นจากวิญญาณร้ายได้หรือไม่ หรือว่าพวกเขาจะกลายเป็นเหยื่อร้ายต่อไปที่ถูกจองจำในห้องใต้ดินแห่งความสยองขวัญ เรื่องราวนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ คืนหน้าผมจะมาเล่าให้คุณฟังถึงบทสรุปของความน่าสะพรึงกลัวนี้ หากคุณยังกล้าพอที่จะฟัง